สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับช่องกินไปทำไปสไตล์ค่ะ มื้อนี้กับพาพี่น้องมาเลาะทง ลงปลาให้เก่าละค่ะหาของปลาเขาดอน หาแนวกินแนวอยากเนาะค่ะเนาะ ซื้อกินหลายก็บ่ไหวค่ะราคาของก็ขึ้นไปแล้ว เนี่ยกินแนวอยากก็ได้ เนี่ยมันถือถือแตะพักค่ะ พักบ้านบ้านเขาเกิดแล้วนะคะเนาะมันจะถือ เขาปลาหายังใดก็เอาค่ะยังกินใดก็เอามาเบิด ไปค่ะไปลุ้นกัน ว่าจะไปหาบางเห็ดยังฝนตกมาใส่หลายมือแล้วสิบ่เกิดเนี่ยบ่ แต่บ้านเพิ่นมันยังเกิดอยู่นะคะเนาะ ไปค่ะไปลุ้นกันค่ะบ้านสิเด็ดพ่อบ่สิมีบ่เห็ดก็ได้ เคลียร์เบิ่งแถวนี่ค่ะ เห็ดครบเกิดเนาะค่ะแถวนี้ ที่นี่คือบ้านเพิ่นอยู่ว่าบ้านเพิ่นคือเกิดแท้ ฝนตกใส่น้อยหนึ่งก็เกิด ตรงนี้บ่เกิดค่ะ ไปหมองไม้เนาะค่ะเนาะ อย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะหมองหนึ่งค่ะ เห็ดคกค่ะแถวนี้ ที่เกิดเกิดเนาะ ตรงนี้บ่ มาสองหนาค่ะ เกิดหลายค่ะเห็ดโคกแถวนี่ค่ะมันจะเกิด ตะวันหาบ่ท่านพระเจ้าจักเทื่อกัน เพิ่นเขาเจ้ามาตะดึกเนาะ กว่าสิได้มากว่าสิแล้วส่งลูกไปโรงเรียน เจ้าเก็บไปก่อนแล้ว ปีนี้เลาะก่อนพระเจ้า เป็นตาบ่เกิด บ่เห็นเสือขาวๆมัน เป็นตาบ่คันสิ ตะเกิดดอกมั้ง มาเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าเฮาหมาน ได้บ่จัก ของขาเครือ นี่หมองหนึ่งค่ะเฮ็ดโคกค่ะแถวนี้ เฮ็ดทานก็มีค่ะ เกิดดีที่สุด คือหมองนี่ล่ะ หาเบิ่งค่ะค่ะมันเกิดหมานมาจัก ดอนบกกว้างเนาะค่ะเนาะมันล่ะบ่ค่อยมีหม่องไปหาอยู่หากินกันทั้งเพิ่น เพิ่นไก่ภูไก่ผา เพิ่นล่ะบ่จักอึดหม่องหาอยู่หากิน หาแตะนำห้วยหิมห้วยนี่ล่ะค่ะ เก็บซ้ำมาปีก็บ่ค่อยมีดอกไปเก็บแต่ทางอื่น บ่คันออก ซุ่มซุ่มคือบ่คัน เกิดเห็ดพุ่นล่ะ ทำว่าแดดใส่จักอาทิตย์หนึ่งอาจสิเกิดอยู่ค่ะเห็ดนี่ มันบ่คันเอาเนาะฮะ ยังขึมอยู่เหมือนก็ขึมแน่อยู่ เมื่อวานก็ตกมาใส่แน่แต่ก็บ่แห้ง แต่ก็ซุ่มตืมกัน เบิ่งที่ไม่ค่ะ เขาไปในดอนพลประทาน หมองมันจะมีเห็ดไปลุ้นกันต่อค่ะ ขามบล็อกมาขามหวยมาฟังนี่ค่ะ หมองนี้ก็เป็นหมองเห็ดปวก ปีมันเกิดเนาะค่ะเนาะ เห็ดโคกเห็ดทานก็เกิดน้ำกันอยู่นี่ เห็ดกอเห็ดกอแดง ที่เกิดมาเนาะ บ่ได้กับสิพาพี่น้องขุดกระปูคือเก่าละจ้าพอได้กินพอได้แล้ว เป็นแล้วง่ายไปมือมือนะคะเนาะซื้อหลายกับ คือว่าล่ะค่ะ ของมันแพงขึ้น หาขุดจิบโปมขุดกระปูกัน ถ้าแถวนี้บ่เกิดในดอกเขาคงสิบ่ทันเกิดหรอก ว่าเพิ่นพูดกับเผาเนาะนะ เกิดหลายค่ะแถวนี่เฮ็ดปวกใหญ่เฮ็ดปวกกันปีเฮาแต่ดอกงามๆค่ะ แต่หันพอจะขี้เก่าเขาเจ้า มาสวยคือวานล่ะค่ะก็สิแล้วเวียกเนาะ เพิ่นบ่อยากเวียกเพิ่นก็มาหาแต่เช้าได้ ค่าลูก บ่บิดโรงเรียนลูกก็บ่ได้มาง่าย ก็สิได้มาหากินหาอยากก็สวย เฮ็ดกอแดงใหญ่ค่ะแถวนี้ เกิดดอกใหญ่ค่ะ ใหญ่ดอกหนาดี เฮ็ดคกก็เฮ็ดคกดอกใหญ่ๆค่ะ มาพอยามใดก็มีแต่มันเถาแล้ว ถ้ามันเกิด มันใบตองมันหนาค่ะ มันเป็นหกๆเนี่ยหาบ่ค่อยเห็น คันบ่หาคักๆ คันเฮ็ดบ่มีเดี๋ยวพาพี่น้องไปหาขุดกระปูคือเก่าล่ะค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งน้ำ ฟังกันยังมีน้ำอยู่ค่ะ น้องสาตัวนั้น วังใดๆนี่บ่มีน้ำค่ะมันเต็มแล้วพุ่น เต็มหนองแล้ว ไอ้หน้าตัวนี้ก็น้ำเต็มนะน้ำหงค่ะบ่บุกเลย เป็นขึมๆแดดออกแน่ล่ะค่ะ ถ้าร้อนสิตกอีกเด้อมาแรงนี่ขวบเก่า ไปค่ะไปขุดกระปูเก่าละค่ะ ผมมีดอกเห็ดก็ได้ ทั้งเพิ่นคือเกิดได้เกิดดีแท้เนาะอยากไปเก็บ มันไปบ่ได้ค่ะมันยาก จักแต่ผู้เฒ่าแน่ก็สิเรียนนำผู้เฒ่าเนาะ แต่มาเด็กหน่อยไปโรงเรียนอีกแน่ ไปใส่บ่ได้ค่ะ แต่จะไปทำงานยังไปบ่ได้ค่ะผู้เฒ่าเพิ่นก็ย้านอยู่ผู้เดียว แต่ย่างออกจากเถียงเพิ่นก็ถามว่าสิไปไสลูก <laughs> มันไปหลีไปได้ค่ะนี่ ยามบ่อยู่นี่เพิ่นจะเป็นนางหลีมุมไว้ไว้คนเห็นเนาะเพิ่นย้าน ไปค่ะไปขุดกระปูกันคือเก่าค่ะมื้อนี้ เมื่อวานก็ได้พอกินอยู่ค่ะข้าวเดียวมันตื่น ขุดง่าย หาขวยจุดจีหมดอะคันมี จุดจี ตัวนึง ตัวหน่อยค่ะมีตัวหน่อยๆตัวว่าใหญ่ เบิดแล้วเนาะค่ะมอง ได้ซ้ำนี้นะคะหมุนเข้าไปในอัน ดอกผักกระโดนเอามาให้ลูกหลิน ไปหาบางกล้วยไหม พออีกขวยหนึ่งละค่ะ จ้ะ พอขวยใหม่ละขวยบางหันบ่มีค่ะ ขวยนี่ก็จักสิมีบ่มีสภาพคือกัน ลองเคลียร์บ้างเนาะค่ะ เป็นสีสมๆเนาะตัวนี้ แต่กินได้ค่ะจะ แค่ซ้ำนี้นะคะ ขวยเดียวน้อยๆจะเจาะ เก็บขวยเล็กๆหน่อยไปหาบ้างไหมค่ะอีกขวยหนึ่งละค่ะ เบิ่งนำกัน ตัวใหญ่ สองตัว ใส่อีก อีกบ่ เบิดแล้วบ่ นี่ค่ะ เบิดแล้วค่ะ ไปหาขวยไหม ปล่อยแล้วค่ะขวยหนึ่งจักจะมีบ่มีหรอกตัวนี้ เคลียร์มันก่อน ขี่ควายขี่งัว เจ้าตัวนี้หน่อย ยา หัวมันก็ยืนแนมเบิ่งอยู่ มาหลินขี่มัน ไปหาเบิ่งขวยไหมค่ะออกหูกับปุ้ยนี่ ตัวนึงตัวหน่อย ตัวบ่ใหญ่ โอ้ยสมุนก็ได้ได้ละค่ะ ถึงแล้วเลือกอยู่ค่ะ แต่คนง่ายนอนเป็นดินทรายปูแม่ยางดี ความลึกของมัน แต่ก็ขุดง่าย ดินทราย ไปขุดอีกค่ะหาบางอีก หูนึงละค่ะ อ้าย ถึงละค่ะ อยู่ที่หู เว้ย ตัวใหญ่ๆ ปูผูอยู่ตรงมั้งตัวนี้ แมนอีดิ สามตัวเลย นี่ค่ะ บ่ลึกค่ะ ตัวแม่ยางดีตัวนี้ อู้หูนี่ หูใหญ่แท้นี่ เป็นตัวใหญ่แท้ตัวนี้ มันหันเป็นหูหนู มันเป็นหูกับปู กดสมุนก็ได้ คือป้วมกับพี่น้องมาท่านี่ ตัวว่าใหญ่ดอกน้องขุดเบิ้ง น้อยๆยามันตัวบ่ใหญ่ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะถึงงูเมื่อแล้วไม่มีแล้วล่ะ ค่ะพี่น้องงู นี่ค่ะ ไปไกลไม่ได้ไกลงูมาทางเก่าค่ะพอดีเพิ่นล้อมไฟไว้ งูลงมาทางเจ้าของรถ ขามเข้าไป ละค่ะคลิปนี้ค่ะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะจะพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อ ก็จะเป็นกำลังใจ มาสู่ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ